สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายพาสวยนะคะ วันนี้นะคะ ปุยฝ้ายก็จะมารีวิวหน้าผากนะคะ 1 ปีแล้วค่ะทำหน้าผากไปได้ 1 ปีนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ มันโอเคมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครเห็นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำนะ ธรรมชาติมันไม่ได้นูนเกินไปหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเห็นขอบเขาเรียกอะไรขอบซิลิโคนนะคะ ก็คือคุณหมอโบตอนที่ทำนะคะ คุณหมอเป็นคนเลือกไซส์หน้าผากให้นะคะ ของปุยฝ้ายเป็นไซส์ A หลังทำนะคะ ประมาณได้ 10 วันเนาะตอนตัดไหม มันก็ยังมีแบบดูบวม ดูมีความโหนกนูน ผ่านไป1 เดือน ก็ยังมีความโหนกนูนอยู่ แต่ก็ยุบมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยังเห็นขอบซิลิโคนอยู่นิดหน่อยนะคะแล้วก็บอกตรงๆอ่ะรีวิวตรงๆว่าแบบ เอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็จะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยสวยมากเลย แล้วเราก็จะรีวิวอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ผ่านประมาณ 3-4 เดือนนะคะ มันก็ยังมีความโหนกนูนนิดนึง แต่ขอบซิลิโคนอะ ไม่เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านไป 6 เดือนก็เริ่มเข้าที่ทุกอย่างนะคะ 9 เดือนก็ โอเคเลย ตอนนี้นะคะครบ 1 ปี ก็เหมือนว่า ไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำหน้าผากเลยจ้า
คือมันธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ใครเห็นก็แบบ เอ้าทำมาจริงหรออะไรเงี้ย เหมือนแบบเฮ้ยเมื่อก่อนก็ดูเหมือนมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบดูโหนกนูนดูโอเคอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย แต่พอเปิดรูปให้ดูนะคะ รูปมันก็จะเป็นแบบ หน้าผากตรงกลางบุ๋มไปนะคะ คือบุ๋มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันแบบบุ๋มแบบสุดๆอ่ะก็เลย เลือกที่จะเสริมหน้าผากตอนแรกก็ลังเลนะคะ กับ เขาเรียกว่าอะไร เติมไขมันที่หน้าผากนะคะ กับเสริม ศึกษาไปศึกษามาก็เลือกที่จะ เสริมหน้าผากดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเจ็บรอบเดียวนะคะ เปิดแผลที่เดียว แล้วก็จบเลยสวยตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ